เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนาย ZeroTryTH Gaming นะ ทำไมเราพูดอย่างนั้นด้วย <laughs> เอาละครับก็ วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Hololive กัน แล้วก็ได้อยู่กับ My Waifu ของตัวเองของ Hololive นะครับ ถึงเขาจะไม่รับรักผมก็ตาม <laughs> ก็นะ วันนี้เราอยู่กับโอคายุซังนั่นเอง และวันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Hololive กันนะครับ ก็ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อย ถูกกับเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ลองดูกัน ว่าเราจะเล่นเกมนี้จบ ได้หรือไม่นะครับ และเป็นคนที่ชอบอัดตอนกลางคืนด้วยก็แบบ ก็สรรหาเกมที่ตัวเองแบบ ไม่ถูกอะแนวแบบน่ากลัวน่ากลัวแนว jump scare เนี่ยคือตัวเองเป็นคนที่ไม่ถูกกับเกมแนวนี้เลย แต่ก็ยังอยากจะทำ ก็มี waifu อยู่อะนะ <laughs> ซึ่ง โอเคผมได้ลองไปเล่นมาแล้วนะครับ ก็ โอเคก็พอทำใจได้ <laughs> ในวันนี้นะครับ ก็ เราจะฟังเสียงคำแนะนำไหม ฟังก็ได้เนาะคงไม่มีปัญหาอะไรกับเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเสียงเบาไปในคลิปแรกก็ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่า ผมจะพยายามพูดให้ดังขึ้นแล้วกัน แต่ว่าเล่นกลางคืนมันพูดดังไม่ได้เนาะ แล้วก็ตัวเองชอบพูดแบบเสียงเบาๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เสียงพัดลมดังกว่าเสียงตัวเองอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ขอประทานอภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกัน ก็คือพอรู้ระบบเล่นคร่าวๆแล้วนะฮะ คือ
ฮัลโหล สวัสดี นี่ฉันคือผู้จัดการร้านเอง นายคงเป็นยามกะดึกคนใหม่สินะ
ไม่ใช่ครับ
งานเนี้ยนายต้องอยู่โต้รุ่งถึง6 โมงหวังว่าคงเตรียมกาแฟมาพอนะ
ไม่
เอาละเอาละขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่โฮโลคาเฟ่ร้านคาเฟ่ VTuber ที่มีหุ่น animatronic ที่ทันสมัยที่สุด งานของนายก็คือการดูแลความเรียบร้อยของร้านจนกว่าจะหมดเวลาทำงาน
ผมไม่รู้ว่าเกม
ฉันได้เตรียมแล็ปท็อปไว้ให้นายใช้ดูกล้องวงจรปิดแล้วหวังว่ามันช่วยให้นายทำงานง่ายขึ้นนะ
มันบั๊กหรือเปล่าเวลาช่วงแรกอะคือ power ลดเร็วมาก แต่พอเราชาร์จไปแล้วอะ
ในเวลากลางวันพวกหุ่น animatronic มีหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
power มันกลับมาปกติเว้ยแต่พอแบบช่วงแรกที่เราฟังเสียงโทรศัพท์อะลดเร็วมาก
ส่วนในเวลากลางคืน <sighs> พวก animatronic จะขยับเองแล้วก็เดินไปมารอบๆร้านอย่างไม่มีเหตุผล และมันก็เป็นหน้าที่ของนายที่จะต้องคอยเฝ้าพวกเธอไม่ให้เข้ามาที่ห้องออฟฟิศ ฉันรู้ ฉันรู้ เรื่องแบบนี้มันฟังดูไม่ make sense แต่เอาน่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ร้านพิซซ่าผีสิงในปี 1987 แล้ว เราคงปฏิเสธวัฒนธรรมคลาสสิกนี้ไม่ได้หรอก สิ่งที่นายควรจำคือนายห้ามไม่หุ่นพวกนั้นสัมผัสตัวนายเด็ดขาด มันเป็นกฎของร้านน่ะ ทุกการกระทำของนายจะถูกบันทึก ถ้าฉันจับได้ว่านายสัมผัสตัวหุ่น นายจะโดนไล่ออกเนื่องในข้อหาทำผิดกฎของร้าน ต่อจากนี้ฉันจะบอกเทคนิคการป้องกันตัวจากพวกหุ่นนะ อย่างแรกเลย ถ้านายเปิดคอมพิวเตอร์นายจะเห็นปุ่มสีฟ้าบนหน้าจอ
เป็นผู้ฟังที่ดีครับ
นั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกระแสไฟฟ้า ถ้านายกดปุ่มนี้ ระบบจะช็อตกระแสไฟฟ้าใส่หุ่นทุกตัวในห้องที่นายกำลังเปิดกล้องดูอยู่ หลังถูกช็อต พวกหุ่นก็จะกลับไปยืนที่ตำแหน่งเดิม อย่างที่สอง ถ้านายเห็น animatronic มายืนที่นอกห้อง
คือลือนะ
นายสามารถปิดประตูได้นะ การปิดประตูค้างไว้จะกินค่าพลังงาน แต่เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนายชาร์จพลังงานเพิ่มได้ การกดที่ปุ่มสีเขียวบนหน้าจอคอมจะเป็นการชาร์จพลังงาน ระหว่างชาร์จพลังงานประตูของนายจะถูกบังคับให้เปิดเองโดยอัตโนมัติ นายจะทำอะไรรอก็ได้ ยกเว้นกดปุ่มเปิดหรือปิดประตู ถ้านายเผลอไปกดปุ่มประตูตอนกำลังชาร์จแบตแล้วก็ การชาร์จพลังงานจะถูกหยุดกลางคัน เอาง่ายๆก็อย่าไปยุ่งกับประตูตอนกำลังชาร์จพลังงานก็แล้วกัน เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับคืนนี้ อย่าลืมข้อตกลงล่ะ นายจะถูกไล่ออกถ้าสัมผัสตัวพวกหุ่น หรือไม่ก็โดนหุ่นสัมผัสตัว ฉันต้องไปแล้วล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ
เงื่อนไขโคตรงี่เง่าอ่ะบอกเลย <laughs> คือไม่โทษหรอกแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามันหุ่นมันจะมาขยับเราได้ไงใช่ไหมทั้งที่มึงรู้ทั้งที่คุณก็รู้ว่าหุ่นน่ะมันขยับเองได้แล้วคุณจะเอาคนมาเฝ้าทำพระอีหยังครับผม ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเปโกะ ใช่ครับคืนแรกผมโดนเปโกะ เดี๋ยว ใช้ได้ใช้ไปก่อนครับเพราะว่า ตอนแรกๆมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้ว ใช่ช่วงแรกๆจะไม่มีอะไรแต่ผมรู้สึกคาใจตรงนี้บ้างเลยบางโอคายุผมได้ไงเนี่ยไว้ฝูผมเลยนะทั้งที่ จะบอกว่าตัวเองไม่เคยโดเนทก็ไม่ใช่ครับจะบอกว่า <laughs> ไม่มีตังค์จน <laughs> ขนาดผู้เดียวยังทำเองเลยอ่ะ คิดดูแล้วกันเนาะ มันยังไม่ค่อยน่ากลัวครับช่วงตีหนึ่งเพราะว่าผมยังเล่นคืนแรกไม่ผ่านไงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าจะ ต้องใช้คำว่าถ้าจะให้ตัวเองโดนปล่อยจนโดนหลอกเนี่ยจะมีแค่ โอคายุกับแคลรี่ครับที่ผมชอบนะ สองตัวนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวทุกๆ50นะครับผมจะชาร์จแบตเนาะ หรือสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยผมก็จะไม่ชาร์จนะ ถ้าเราเจาะค้างไว้อย่างนี้ก็ว่าผมว่าช่วงแรกน่าจะมีแค่ตรงนี้แหละครับที่ขยับ คิดว่านะเพราะว่าผมยังไม่เคยโดนฮาจามะหรือพวกโอคายุอะไรอย่างนี้เลยเพราะคืนแรกคือผมยังไม่เคยดูใครเล่น มาก่อนนะครับ <laughs> หายต่อหน้าต่อตาไม่ได้นะครับ เอ๊ะ รูปฮาจามะตรงนี้มันมีผลบ่มีผลไหมอะ ใช่ไหมน่าจะไม่มีผลเนาะ โอเคครับช็อตไปแล้วก็รี power ก่อนในจังหวะที่ทำได้ โอเคปิโกยังไม่มา เพราะว่าคืนที่สองไอ้คืนแรกอ่ะผมโดนตอนประมาณตีสองตีสามครับ ไม่น่ารีบกดเลยนะฮะ คือเสียงอะเสียงแบบเฮ้ยเฮียมาไกลเลยสัตว์แต่ตัวยังอยู่ที่เดิม อายามิคงไม่คิดจะทำอะไรอย่างนั้นใช่ไหม ผมช็อตอายามิก่อนนะครับแล้วผมจะ เดี๋ยวนะ บอกว่าจะช็อตอายามิแล้วจะมาดูว่าปิโกอยู่ไหน <laughs> จะอยู่กับที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้วิธีไล่ด้วยนะ โอเคครับเรารู้จังหวะแล้วนะฮะ ผมโอ้ คือถ้าโดนโยอิตาโสก็ยอมนะเพราะว่าตัวเองก็ติดอยู่เหมือนกันสักพักหนึ่งเลย <laughs> โยอิตาโสอะไรเงี้ย ต้องรอให้มันกลับมารีได้ กดเลย เหมือนที่ระแวงนะที่ระแวง <laughs> ผมยังไม่เคยจับเวลาว่านี่ cooldown เท่าไหร่เลยอ่ะเดี๋ยว อาจจะใส่เป็น ระยะเวลา cooldown ทิ้งไว้นะครับหลังจาก ผ่านคืนแรกไปแล้วหลังจากทำคลิปคืนแรกเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าคืนหลังๆนี้แม่งน่าจะดุเลยน่าจะดุ น่าจะทำให้ตัวเองหายสะดุ้งไปได้สักพักหนึ่งเลยอ่ะหรือไม่นั้นก็ <laughs> อยู่บ้านคนเดียวก็แบบโอ้ยแย่แล้วอะไรเงี้ย โอ้ย ผม ว่าผมช็อตเปโกะก่อนนะครับแล้วก็ชาร์จ power เพราะเปโกะรู้สึกว่าน่าจะมาหาห้องเราบ่อยแต่อายาเมะผมไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่เคยโดนบุกมาถึงตรงนี้นะ เพราะมักจะโดนเปโกะก่อน ผมกลัวแบบอยู่ๆแม่งอยู่ๆน้องหายจะหลุดพูดคำใหญ่แล้ว <laughs> อยู่ๆน้องหายแล้วมาแบบ ไม่ได้มาอยู่หน้าประตูน้องมา jump scare ใส่เราเลยอะไรเงี้ย อายาเมะอย่าทำกับผมเลยนะครับ แปลว่ามัน on อยู่ใช่ไหม น่าจะไต่วะ นั่นสินะครับ เอ้ย จะบอกว่าง่ายแม่ง ไม่ทันให้ได้พูดเลยนะครับเปโกะซัง เอาแล้ว เธอเดินมากระชับหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน <laughs> เฮ้ยทำไมเราต้องร้องเพลงด้วยคือจิตวิทยานะครับ ข่มขวัญตัวเอง power ยังไม่ชาร์จครับ เดี๋ยวขอไล่ปีโกะไปก่อน เดี๋ยวชาร์จ power นะ โอเค ก็ชาร์จพลังงานเลย เพราะว่าคืนแรกน่าจะมีแค่สองคนนะครับ ที่ออกเดินทางเนาะ การที่เราหยุดพูดแล้วปล่อยให้ตัวเองมันไปกับบรรยากาศนี่ก็ทำให้ตัวเองคิดมากได้เหมือนกันเนาะ <laughs> จะพูดถึงเรื่องแฟนเก่าแหละ เพราะว่าแฟนเก่า <laughs> น้ำตาจะไหล โอ้ ไม่พูดด้วย เราต้องเปลี่ยนเรื่องนะครับ แต่ก่อนเนี่ย ผมก็อวยโฮโรไลนะครับ ตอนแรกที่ผมรู้จักโฮโรไลนะครับ เราอะ รู้จักด้านของชิรากามิฟูบุกิก่อน ตอนแรกก็เป็นติ่งฟูบุกิครับ แต่ก็ จนมีอยู่มาวันหนึ่งได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่า แมวม่วงครับ คือโอคายุ รู้สึกว่าน่าจะโดนคลิปที่โอคายุหัวล้อตก ผัดกันออกก็ได้ <laughs> ใจเย็นๆ ไม่ออกมาพร้อมกันนะครับ <laughs> กำลังพูดถึงเรื่อง ฟูบุกิกับโอคายุอยู่ทั้งสองคนก็ออกมาพร้อมกันนะฮะ เราคุยกันได้นะครับ อุ้ยทำไม ใจคอไม่ดีแล้ววะ ไปกลับไป ชาร์จ power ก่อนแล้วกัน ระแวงนะครับ เอ้ย แต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่นานเท่าไหร่ ก็ไม่นานเท่าไหร่นี่นา เรามาพูดกันต่อเรื่องของ โอคายุเนาะ ตอนแรกผมไม่ได้เมนโอคายุนะครับ เพราะว่ายังติดฟุบุกิอยู่ในช่วงนั้นนะครับ จนมีคำศัพท์ใหม่โผล่ขึ้นมาในโลกแห่ง โฮโรไลนั่นเอง ทุกคนต้องรู้ดีครับ รวมถึงผมด้วย ผมก็คือผู้บาดเจ็บในสงครามครั้งนั้นนะฮะ ใช่ครับ เฟรนนั่นเอง <laughs> เจ็บ แล้วก็ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งของโอคายุ คือคลิปที่โอคายุเนี่ยสารภาพรักกับโคโรเนะซังนะครับ แน่นอนครับ เธอสารภาพรักกับโคโรเนะซัง แต่ผมเองก็มีความสุขเช่นเดียวกัน <laughs> ถ้าเพื่อนผมมาดูมันจะบอกว่า ก็ไม่แปลก ก็ไอ้นี่อวยโอคายุนะครับ ใช่ครับผมอวยโอคายุในระดับหนึ่ง เฮ้ย ผมรู้แล้ว นี่น่าจะเป็นช่องของคานาตะปะ อาจจะมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีนะครับ สูงด้วย ใช้ power กัน ระแวงแหละ ดูเราดูจากนั้นเราน่าจะระแวงนะครับ บอกว่าเหมือนพับหน้าจอแล้วไอ้นี่จะรีเร็วขึ้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ คือ <coughs> โอ้ ถึงจะหยุดพูดเลยทีเดียว <laughs> คือคืนแรกที่ผมเล่นเกมเนี้ยนะครับ ในเกมนะ คืนแรกที่ผมโดนก็คือผมโดนด้านของเปโกะเล่นงานนะครับ ก็เลยทำให้ เลิกเล่นนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าเล่นตอนตีสองด้วย <laughs> แม่งเอ้ยโคตรหลอนแล้วแบบ โอเคพอโดน jump scare แล้วก็โอเคครับ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ รี <laughs> ให้ไวเพราะมาพร้อมกันนะครับ ผมว่ามันต้องมีสถานการณ์ที่แบบบังคับให้เราปิดประตูสองฝั่งพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนครับผมไล่ปีโกะก่อนเพราะว่าผมไม่เคยต้องใช้คำว่ายังไม่เคยโดนบุกมาถึงตรงหน้าประตูเนาะสำหรับอายามิจังนั่นเอง แล้วก็นั่นเมื่อเรายังพูดถึงวงการ VTuber อยู่นะครับ ก็ถ้าพูดถึงคนที่ผมชอบที่สุด ใน Hololive ก็คงจะรู้ว่าผมอวยโอคายุนะครับ ก็พักหลังๆก็ยังดูอยู่นะครับ แต่ก็
Wake up! Oi! Oi! Wake up! Yeah, you, I'm talking to you. That's right. Up and at 'em. Come on. Come on. Come on. Feet.
สะดุ้ง เมื่อกี้สะดุ้ง <laughs> แบบปี สะดุ้งสะดุ้งแบบ stun แบบ ใช่กำลังจะพูดถึง Hololive นะครับ ก็อีกคนนึงของ Hololive ที่ผมชอบก็คือ แคลรี่ แคลรีน่ะ แคลรี่ แครี่ นะครับ จริงๆผมชอบน้องกูล่า แต่ว่าพอฟังเสียงแรปของแครี่ปุ๊บก็ อ๋อ ได้โปรดมารับวิญญาณผมไปอะไรอย่างงี้ <laughs> นะครับ ก็เป็นอีกตัวละครคนหนึ่งของ Hololive ที่ผมชอบนะครับ งั้นเดี๋ยวเอาไว้ part หน้านะครับ จะเป็นคืนที่2เนาะ ก็ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราจะเจอใคร แล้วก็ใน part หน้าผมจะพูดถึง VTuber ที่เป็นของไทยบ้างนะครับ ที่ผมชอบ ส่วน part นี้ก็อาจจะพูดอะไรที่มันเชิงไร้สาระเยอะไปหน่อยก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเป็น VTuber คนใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าครับผม bye จ้า ก็เลยทำให้ผม
ようだよ。